สวัสดีวันนี้จะมาสอนการวาดป่าก่อนอื่นเอาไม้บรรทัดแบบเส้นๆมาก่อน แล้วทำให้กลายเป็นแบบนี้ แล้วแต่คนนะที่จะวาดเป็นภูเขา
เธอทำไมอ่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะ ต่อไปก็ ทำให้คลิปมันทำให้มันดีกว่า แล้วก็มันจะได้ ลงถังสีง่ายขึ้น ไปที่สีเขียว เลือกลงสีเขียวเข้ม แล้วก็ลงสีเข้าไป ส่วนตรงนี้ที่ทุกคนบอกว่าที่พี่เขาบอกว่าดาฟเหรอ คือมันคือใช้อันนี้ แปรงสีที่มันเป็นแบบ ต้นไม้อะ ต้นไม้ นี่เจอแล้ว ก็จะเป็นต้นไม้แบบ เล็กๆหน่อย แต่อันนี้จะขอเป็น ต้นไม้แบบ คือก็ยังไม่เข้าใจอยู่นะ พิมพ์มาเพื่อ เอามันไว้ข้างบนก่อน ป่าดูอะไรอยู่อะ ป่าดูอะไร
อะไร
แล้วก็ พอดีไปคุยกับเพื่อนมาน่ะ เดี๋ยวเขาจะผิดเขานะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เราลงสีฟ้าก่อนเด็ก เบ้ง เบ้งเบ้งเบ้ง ร้องเพลงอะไรของเขาเนี่ย เพื่อนเปิดเพลงก็เลยฟัง จริง เขาอีไม่เลย เขาบางคนบอกว่ารับเหรอ คือใช้แปรงไง คือไม่ได้ดับหรอก ขี้เกียจ จะไม่ดอกลายเธอ เปิดให้เราฟังก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งเลื่อนสิ ชื่อเฮดา พูดอะไรของมันอะ นั่นเสียงเหรอ ถามจริง ลูซ่าปลากระป๋อง คิดได้ไง กับข้าวครับกับข้าว What you head on ป้าเปิดเพลงให้ฟังอีกหน่อยเด้อ
ครับสำหรับท่านที่ได้มาไปผ่านมาวันนี้เฉาก๊วยชาลัง เราได้มาบริการ พ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับ
กะหรี่
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ เฉาก๊วย ช่วยชื่นใจไหม แป้งโยกีนี่แหละจะมีวงของไม่มีนิยมได้ได้ดีทาร่างกายสบายกายดีทาแป้ง จะไม่ทำนะ
ใครวะเฉาก๊วย เฉาก๊วย
ครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา วันนี้เฉาก๊วยชาชำรัง มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วเด้อ เธอลองพูดภาษาอีสานดิ
ได้
เธอไอคลิปอยู่ปะเนี่ย
ไอคลิปแต่เราพูดได้
เธอเพราะเธอใส่เพลง
ไม่ได้ใส่เพลงเดี๋ยวค่อยไปไม่ต้องใส่เพลงหรอก
ครับ
กับผม
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาวันนี้
ปาน
เฉาก๊วยชากำลัง
ปาน ปาน คนอีสานเนี่ยเวลาเขาด่ากันเนี่ยเขาจะพูดว่ากูสีเมียนมึงก็หมายถึงว่ากูจะฆ่ามึง
ฟิงปลา
จริงเด้ <laughs> ใครเอาแม่กูมาตั้งเอ็ดเออเราอยู่ตรงนี้ กูสิเก้แค่ไหมกูสิเมียนมึง เริ่มพูดไม่รู้เรื่องอะ และนี่มันบ้าน กับผมขอเรียนเชิญเฉาก๊วยไปงานแต่ง <laughs> ไม่ถึงเฉาก๊วยว่า
อะไร
เขาบอกว่าเรียนเชิญเฉาก๊วยเขาหมายถึงเฉาก๊วยบ้านเราหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ อะไรวะเฉาก๊วยบ้านเรา
หมา
<laughs>
เชิญหมาไปงานแต่ง น้ำลายเต็มหน้าจอเลย ครับก็ผมเชิญ
ครับสวัสดีครับ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา วันนี้ชาวห้วยชำรัง
ครับ
ได้มาริกา <laughs> บริกา <laughs> ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ครับ
กันอีกแล้วนะครับอากาศร้อนๆนะครับเฉาก๊วยชากาวนังนะครับ
เรา ครับ เดี๋ยว ครับ วันนี้ เรียนเชิญเฉาก๊วยที่เป็นหมาไปงานแต่ง
เอ้ยเฉาก๊วยตายไปแล้ว
เออไงตอนสมมุติว่ามันยังเป็นๆอยู่อะ ครับผมเชิญเฉาก๊วยไปงานแต่ง กับผมเชิญเฉาก๊วยไปงานแต่ง คนบ้าอะไรเชิญหมาไปงานแต่ง คนบ้าอะไรวะเชิญหมาไปงานแต่งหมามันจะรู้เรื่องอะไรเลยด้วย
ใช่ครับ
ยิ่งพูดไม่รู้เรื่องคนยิ่งคอมเมนต์ให้ปัวกวนประสาท กับผมกับครับกับผมขอเชิญเฉาก๊วยงานแต่ง
อืม
แต่ความจริง อีมัน ไปยิ่งพูดคนคอมเมนต์ยิ่งคอมเมนต์ให้กวนประสาท เอ้าเมื่อกี้ก็เลยแมงปอนี่นะ แต่ความจริงเก้าอี้ไม่เจอ คือ เราว่าป่าฝั่งโน้นอะมันเยอะเกินไปไหม
อะไร
แล้วป่าฝั่งนี้ ดูดิ ดูป่าฝั่งนู้นดิเยอะมากเลยแล้วดูป่าฝั่งนี้ดิ
ว้าว
ว้าวโคตรเลย แต่ความจริง ก็ครับ ก็ผมขอเชิญเฉาก๊วยไปงานแต่ง คือเราว่าเราเลิกพูดตลกได้ก่อนสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่า เดี๋ยวคน
ทำไม
คอมเมนต์บอกพูดอะไรของมึงฟังไม่รู้เรื่อง พูดมาอีกดิ อัพโหลดใหม่ดิ คือ เรื่องของฉัน แต่ความจริงก้าวเอไว้ห่าง บ้านอยู่บางยาแพรก
ไม่มีใครรู้จัก นักเรียนชายชีพบนป.1
อยู่บางยาแพรก
อีกาบอกบัตเตอร์
เราไม่ต้องอาจจะไม่ต้องใส่พวกก้อนเมฆตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ น่าเบื่อไปแล้ว
โอ้ช่วยหันมาหน่อยได้ไหม <laughs>
เอ้ย
ผู้ใดไปเปิดแฟลชเนี่ยหนึ่งเอ้าเปิดแฟลชได้ไงอ่ะ วันที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ลุงป่าน ฉันจะฆ่าแก ฉันจะเมี่ยนแก ให้แกหลังหักไปเลย
หนึ่งแตงหมากฉันฆ่าแก
แกให้ฉันรู้นะจำได้ไหม แก ให้ฉันรู้นะ
อย่าให้ฉันรู้นะ
อะไรนะเอาใหม่ดิ
อย่าให้ฉันรู้นะ
ให้มันดีกว่านี้หน่อย
อย่าให้ฉันรู้นะ
action
อย่าให้ฉันรู้นะ
แกด้วย
อย่าให้ฉันรู้นะ
แกด้วยใส่แกด้วยแก
อย่าให้ฉันรู้นะ
อย่าให้ฉันรู้นะเออพูดใหม่
แก อย่าให้ฉันรู้นะ
อย่าให้ฉันรู้นะ เออมีแบบบอไม้กระลันด้วยอ่ะเนาะ
เจอใครเห่าเธอไม่ใช่
แกอย่าให้ฉันรู้นะ
มากาบาบาดาฟาดาฟ
ว่าแกคอมเมนต์อะไรแปลกๆฉันก็คอมแปลกๆอยู่แล้ว What's your head over
โอ้ย
คนละเรื่องกันเลย ไม่ได้ คือเพลงแม่เมืองปังมาก ปังมากเลยอะเนาะแล้วโคตรชอบเพลงแม่เมืองเลยอะป.4เอ้ยปังขอชื่อเพลงหน่อยดิ
เพลงอะไรเหรอ
จำได้ว่าเมื่อก็เมื่อตอนป.4
เราไม่รู้จักเพลงนี้
ก็เล่นบักลีแล้วว่าเราเลิกใส่ตรงนี้เรามาใส่ตรงนี้เถอะ สงสารทางนี้บ้าง แกดิจะเมียนแกเอาไปให้อันอื่นตลอดเลย
เราไปสิเราจะถ่ายแบบนี้เขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้มันจะได้โอเค
จำได้ว่าเมื่อ ตอนป.4 เล่นบักลี ขาวเซ็กซี่อ้าว ลั่น งั้นวาดแค่นี้พอไหม งั้นสำหรับใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามด้วยนะ อะไร